เฮ้ย มาตรงนี้หน่อยดิ
ไม่ได้เอาแต่วิวเหรอ
มีคนบ้างก็ดี
โอเค พี่จะถ่ายผมเหรอ
ไหนลองโพสท่าเท่ๆหน่อยดิ
เออเอาเท่แบบไอเตอร์เลยพี่
แหมอิจฉาไอเตอร์มันเหรอมีรูปเยอะอะ
เปล่า แต่พี่ชอบไอเตอร์เหรอ
ป้าพี่ไม่ได้ชอบผู้ชาย
อ๋อ เสียดายเนอะ ไอเตอร์มันชอบเล่นเกมร้านอีโจ มาเล่นฟรีนะพี่ แลกกับไอโจอะโมกให้ มันน่าจะชอบเกมนะพี่
แล้วมึงอะโดนไปกี่ทีละ
โอ้ยผมไม่อะผมไม่ชอบเกย์ โหยโคตรดำเลยอะ
เอาน่าเดี๋ยวแสงเช้ามาน่าจะดูดีขึ้นอะ
พี่จะถ่ายถึงเช้าเลยเหรอ เกินไปมั้ง
ไม่เป็นไรหรอก แสงยิ่งเช้ายิ่งสวย